สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ท่านจะทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านคิดเอาไว้นะคะ คุณต้นอวยพรให้เลย และโดยเฉพาะแนวทางตัวเลขในงวดนี้ขอให้ท่านถูก จะได้ได้มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินใช้จ่ายใช้หนี้ใช้สินเนาะ ค่ะ เว้ย ยังล่ะมือนี้คือบอกแปลกๆว่ะ คืออวยพรให้ก่อนเลย สร้างว่า ขอให้เขาอีกเด้อปู่ใหญ่ ขอให้เขาเต็มๆเข้าเต็มๆ แนวทางตัวเลขสู่ของสาวดำเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เข้าสามตัวโต๊ดเลขเด่นห้าศูนย์ หกสี่เข้าที่ สี่ศูนย์ห้าเข้าโต๊ดนะคะมันออกห้าศูนย์สี่แล้วก็เข้าศูนย์สี่ล่างเอ้ยบนเนี่ยขอโทษจ้ะนะคะ เราก็มาติดตามแนวทางกันต่อเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเอาไอ้ที่เมื่อสาวดำก็ให้ดู คิดว่าหมดแล้วนะให้ดูที่ที่ว่าไอ้ไอ้ที่เข้ามานะที่เลขที่เข้ามานะเนาะ อืม อ่ะทีนี้เรามาตามต่อสำหรับปู่ลึกลับว่าเมื่อกี้นี่ก็เข้านะคะปู่ลึกลับ คือเอาให้ดูไปแล้วนะให้ดูสองคลิปละ หมายถึงหลักฐานอันเก่าที่ว่าเข้านะ นะคะทีนี้เราก็มาตามแนวทางกันต่อไปได้เลยนะคะ อ่าหลักฐานอันเก่าเนี่ยบางท่านก็บอกเอาเข้ามายังไม่เห็นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะเนี่ยปู่ลึกลับค่ะ นี่นะคะ เข้าศูนย์สี่มาทีนี้งวดนี้จะ งวดนี้ค่ะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะดูตามนี้นะคะ แคปหน้าจอไปเลยค่ะดูตามนี้เลยนะคะ อ่าเรา ไม่ได้ไม่ต้องได้เสียเวลาดูอันเก่าเพราะว่าอันเก่าลงให้บ่อยแล้ว ลงให้เยอะมากนะคะ ลงลงให้เยอะๆทุกนั่นน่ะนะคะ ค่ะ อ่าปู่ในป่าช้า ปู่นาโคปู่ที่เข้ามาเนี่ยลงให้ หมดแล้วเนาะนะ ต่อมานะคะต่อมาในงวดนี้นะต่อมาในงวดนี้อ่ะ อ่าเมื่อกี้ของเซียนอัสนีนะคะเซียนอัสนีให้เข้าที่สามงวดติดเลยนะคะ งวดนี้ งวดนี้ ให้มาแล้วนะคะเซียนอัสนีค่ะ เซียนอัสนีให้มาแล้วนะคะ อ่ะตรงตรง ตรงตรงตรงๆนะคะ อ่า เราเขียนให้ท่านเลยนะคะว่าเน้นตัวไหน เซียนอัศนีให้มาแล้วตรงๆตัวไหนนี่จ้ะ วงกลมให้ศูนย์สองนะคะแล้วก็ สองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสองค่ะนี่นะคะเซียนอัศนีค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ ที่ห้าเนาะเข้ามา เซียนอัศนีให้มา ห้างวดนี้ นะคะ หนึ่งเข้างวดที่สองก็เข้างวดที่หนึ่งก็เข้างวดที่สองงวดที่สามก็เข้างวดที่สี่คืองวดเมื่อกี้นี่หลุดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ห้านี่นะคะ อ่ะเราจะต้องอธิบาย อ่าความเป็นมาของแต่ละเซียนที่ให้ว่า งวดไหนถูกงวดไหนหลุดนะคะมันก็มีเข้ามีหลุดทุกคนค่ะ มีเข้ามีหลุดทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่รัก มีเข้ามีหลุดทุกคนเลยจ้าอ้าวทีนี้ เราก็มาดูกันค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่เซียนอัศนีให้มานะคะวิ่งบน บนท่านให้หนึ่งกับห้า นะคะมีห้าแปดห้าเจ็ดห้าหก ห้าเก้าฟันธงไปที่ห้าหกนะคะ อันนี้เลขเซียนอัศนีนะคะ ฟันธงไปที่ ห้าหกค่ะ ห้าหกนะคะแล้วก็ล่างเด่นหนึ่งกับสอง ค่ะ เด่นหนึ่งกับสองค่ะ สองตัวล่างให้มาแปดสองเก้าสองศูนย์สอง สามตัวให้สองเจ็ดสองและฟันธงไปที่เจ็ดสองนะคะเอา เพิ่นมามาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมว่าท่านให้มางวดที่หนึ่งก็เข้าที่หนึ่งเจ็ด งวดที่สองก็เข้าที่ศูนย์เก้างวดที่สามเข้าที่เก้าสามงวดที่สี่งวดเมื่อกี้นี่หลุดงวดนี้งวดที่ห้านะคะต้องอธิบายให้ท่านฟังท่านจะได้เข้าใจในแต่ละ อ่าเซียนที่ให้มาว่าเซียนไหนเข้าบ่อยเซียนไม่ต้องบ่อยแล้วขอให้เข้า เข้า อะไรล่ะเขาเรียกเข้าอันงวดเว้นงวดเดี๋ยวเราก็ยังดีใจอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็ แต่ว่าที่เห็น ที่สาวดำให้มาก็เห็นจะๆเลยนี่มีปู่ในป่าช้านะคะ เข้าห้างวดติด แล้วก็ ของน้องก้าวจอมโบใหญ่ก็เข้าสามงวดติดหลุดงวดเมื่อกี้นี่หลุดนะคะของเซียนอัศนีก็สามงวดติดงวดเมื่อกี้นี่หลุดนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดค่ะแล้วก็หลวงพ่อพรค่ะ หลังจากท่านที่ไม่เข้ามาท่านหยุดไปสามงวดแล้วท่านให้มางวดแรกเลยก็คือออกห้าเก้าสามแต่ท่านให้มาห้าเก้าสอง แต่ท่านให้อีกงวดเมื่อกี้นี่ท่านก็ให้ตรงๆมาห้าศูนย์สี่จะจะนะคะ ห้าศูนย์สี่จะจะนี่นะคะ เราก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานและว่ากันไปตามความเป็นจริงนะคะ ความเป็นจริงไม่ใช่อิงนิยาย <laughs> สาวดำก็นั่นนะคะอ้าว เราก็ชอบพูดเรื่องจริงของจริงเนาะ นี่ก็เห็นกันแล้วนะคะนี่ไหมคะหลวงพ่อพร นะคะ เลขหลวงพ่อพรงวดที่ผ่านมา ให้เลขมาแปดหางเข้าตรงๆนะคะเข้าตรงๆค่ะเข้าห้า ศูนย์สี่ตรงๆในหลวงพ่อพรค่ะ ท่านให้มานะคะอ่าในหลักฐานชัดเจนนะคะหลวงพ่อพรนะคะท่านให้กับ ช่องเย็นจิตพอทีวีให้มา ท่านให้ช่องมา สามสี่ปีแล้วล่ะค่ะ อ่าแล้วนี่งวดใหม่นะคะดูกันแคปกันเลยบางท่านไม่ได้ดูนะอ้าวแคปจ้ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยจ้า มาทีนี้ เราก็มาดู มาดู มาดูกันมาลันดูแก <laughs> ปู่อุบลนะคะอ่าไหนล่ะ ใส่อยู่ใส่นอปู่อุบล ปู่อุบลเด้อพี่น้องเด้อปู่อุบลเด้อพี่น้องเด้อ ปู่อุบลราชธานี <laughs> อยู่ใส่ดิ อยู่อุบลอยู่อยู่อุบลดิ อุบล เป็นคนอุบลเนี่ย ปู่อุบลค่ะ นะคะปู่อุบลก็เนี่ยนะคะเข้ามีหลักฐานหมดนะคะ ปู่อุบล ปู่อุบลค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าที่สี่สิบนะคะ อ่าแล้วงวดนี้ให้มาหรือยัง งวดนี้ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปู่อุบลนะคะอ่าดูเลย เอา ตามต่อไม่รอช้าจะได้มีโชคกันนะคะ ปู่อุบลค่ะให้มาที่เก้าหนึ่งห้าและศูนย์และเจ็ดศูนย์ค่ะ สองตัวบนล่างมีเก้าหนึ่ง เก้าห้า หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดและห้าศูนย์และหนึ่งเจ็ด เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดนะคะ ปู่อุบลนะคะ มาอยู่อุบลเจอแต่คนงามงามเนาะคนงามเนาะคนอุบล เนาะคนอุบลคนสวยคนงาม ฟ้อนงาม คนอุบลเป็นคนที่ พูดเพราะ ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ใฝ่ไปทางธรรมเยอะนะคะพระเกจิอาจารย์ที่เกิดจากแถวอีสานเยอะมากนะคะแถวอุบล แถวอุบลแถว สกลนครอุดร นะคะ วัฒนธรรมไทยก็สวยงามสวยงามทุกภาคแต่แต่ว่าอุบลนี่จะรู้สึกว่าจะ ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกภาคหมายถึงหมายถึงจะทำพิธีแล้วก็ทำพิธีใหญ่โตอะไรเงี้ยนะคะ พิธีอย่างไอแห่เทียนพรรษาอย่างเงี้ยนะคะอ้าว ดูกันนะคะชอบไหม ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะไม่ต้องมัว โอเอลังเลใจกันเราไม่ชอบเราไม่ต้องจัด เลื่อนผ่านไปโดย อัตโนมัติ <laughs> อ้าวนะคะ ปู่อุบลแล้วแล้วปู่อะไรอีก ปู่อุบล ปู่ชุมแพ ปู่ในป่าช้าปู่ชัยภูมิ เยอะแยะมากมายเนาะอ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหน มักอะ ตามเด้อพี่น้อง เออ เนาะโศกไปโศกมันเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีกันทุกคนค่ะเอาลงให้แล้วแล้วก็ได้มา ปุ๊บก็เอาลงให้ปั๊บเลยนะคะมีการลงสลับให้ท่านด้วยนะคะ ชอบก็ขอทุกท่านมีโชคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ